ครับผม มื้อนี้กะพบพ้อกันคือเก่านะครับผม มาบุกอาณาจักรเวทเขียวนะครับ นี่ <laughs> V2 V3 V หยังก็อยู่นำกันเบิดนี่ครับ ลงมาหาเพิ่นครับ มาเล่นนำเพิ่น มื้อนี้บ่มีเวียกครับ บาดสิเมือว่าฝากรถฟอร์ดเมือซ่อมนำแหน่ครับ ว่าซั่น อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นครับผม มันเข้าเกียร์บ่ได้นะครับ เอ้า สิได้เอาเมือนำล่ะครับผม สิไปนอนกุดข้าวปุ้นจักคืนล่ะพี่น้อง
นอนได้จักเดือน
แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ก็ คันมีผู้ซื้อกลางทางก็เอาลงขายกลางทางเลย แต่ว่ารถแล่นบ่ได้ <laughs> โอ้ย จักสิใส่เฮ็ดหยัง ยาพ่อเอ้ย ใส่หม้อแบตล่ะ เอามือใส่ได้หน้ากล้อง <laughs> จักอยู่บ่ว่ามันหนัก ฮ้ายลูกพี่นี่ติ โตก็ได้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นั่น กูย่อมันหนักเด้ เออ โอ้ย อดว่านี่ โอ้ ปานมันสิเหี่ยเลยเย็น มึงบ่ได้ขี่แฮงจนหม้อแบตเหี่ยดอกเว้ย เฮ้อ ติดให้บ่ล่ะ อ้าว
โอ้ย รถเขาเสกมาเบิดแล้ว
เอ้า สิเอาคุณปู่ไปซ่อมครับผม คุณปู่ คุณปู่ ติดจักติดบ่ติด คันมีผู้ซื้อก็ขายอยู่บ่ กลางทาง ถ้ามันควัก ร้านของเก่าของหยังเอาลงอยู่ <laughs> เอ้า ติดบ่ครับ แอด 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 ตึม เออ แล้ว แล้วมั่ง <laughs> โอ้ย รถกับเจ้าของซะมา
น้ำมีอยู่บ่เนี่ยกูว่า เอาน้ำมาได้อีก
บ่มีจั่งใด๋ ฝนตกซุมื้ออยู่ เยี่ยวบ่ออก ขี้บ่ออกกะเอก
เอาน้ำมาได้ก่อน
นั่น คัก โอ้ มันบ่มีน้ำบ่ จั่งมันสตาร์ทบ่ติดอยู่นี่ โอ้ย เขาเอาน้ำมันตัวพ่อ
เอาน้ำเปล่านะ
เอ้า ตัวนั้นก็บ่ได้ใส่ชูรสน้ำปลาดอก หั่นก็ได้
ในเรือน่ะ ในเรือนี่
แล้วคันแนวนี่ แล้ว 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 คันแนวนี่ ยังขายคือเก่าอยู่นะครับ แต่มีผู้ซื้อก็ขายเพิ่นว่า ถ้าบ่ซื้อก็บ่ขายคือกันว่าซั่น <laughs> ห่วย 500 เฮาสิเอาอยู่ดอก <laughs>
เอามาอีก
โอ้ย สตาร์ทซะก่อน สตาร์ทมันติดซะก่อน
ติด ติด ติด
โอ้ ปานนี้สิขาย 200,000 300,000 <laughs> เดี๋ยวเบิ่งรถสตาร์ทก็บ่ติดพุ้นน่ะ รถจั่งใด๋มากินน้ำ มันบ่ได้กินน้ำมันตั๊วคันนี้
ตายสิ
มันหาดลงซื่อๆ ดอก
มา มา
โอ้ย ถ้าฟังเสียงได้ยิน บ่ติดดอก ปานนี้สิขาย 2-3 แสน เอ้ย แบตอ่อน แบตมันอ่อน
แบตมันกี่ล่ะ
เบิดรถนี่ผมมักตั้งแต่ท่อไอดีมันนี่แหละ
แบตไงวะ
โอ้ อีกแล้ว ใส่อีก อีก อีก
นี่ยังแบตที่ยังสามเสื่อม
เอาแบตปิกอัพตี้มาใส่ คือบ่เอาแนวชาร์จมาเสียบติซะ มันจั่งบ่ได้ถอด คือบ่เอาแนวชาร์จมาเสียบกับรถโลด มันจั่งบ่ได้ถอด
บ่ถอดแล้ว มาสตาร์ทซื่อ
โอ้
ยามลงไปจั่งได๋
<laughs> บ่จักแล้ว โอ้ย แฮงสิยากเฮาเด้บาดนี้เนาะ เอ้า เดี๋ยวคุณปู่ขึ้นพ่วงครับ แต่ว่าปัญหาก็สตาร์ทบ่ติดพี่น้องอย่างนี้นะครับ โอ้ เพิ่นว่าเติมน้ำเต็มนี่คือสิจั่งสิสตาร์ทติดว่าซั่นครับ น้ำบ่ทันได้เต็มว่าซั่น อ๋อ เออ โอ้ย เบิดน้ำสามขวดยังบ่ทันได้ว่ามีวี่แววว่าสิเต็ม
มันหัวเสียหมอน่ะ หมอน่ะหัวเลยอะ
หัวตัวละเป็นคนครับ คือว่า ว่าแต่ว่าแทงตามันหมดเลย
น่า น่า น่า
ว่ากุญแจอยู่ใส่เบอร์ 13 อะ
โอ้ย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าไปหันอยู่
บ่
เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้ไปซ่อมเนาะครับ รถสตาร์ทบ่ติดบาดนี่
บ่อยากหนีจากเฮือนบ่
มันบ่อยากคืนสภาพบ่ <laughs> มันอยากพักผ่อนบ่จัก อ๋อ คือจั่งเคาะปอกๆ แป๊กๆ อยู่ ติด ติด คือจั่งว่าติด ติดแนวใด
ลงไปวางไว้ใช่ปะ เอากล่องเอากุญแจวางไว้ใส่ โอ้ คือเป็นอีหยัง
โอ้
มาจับแบตอีก
น่ะ เอะอะเอก เติมน้ำเบิดสี่ขวดอะครับ รถจอดไว้ซื่อมากินน้ำเนี่ย
บ่ไม่ใหญ่อยู่ นี่
อิหยัง
เอา
ไอ้บอนไซนี่
น้ำหล่น น้ำหล่นน้ำมันหอม พ่อปิ้งน้ำ เวลาเครื่องหอน
ปิดไว้เฮ็ดหยังเว้าปานมันสิติดแท้อยู่
โอ้ย
คันบ่ติดบ่ได้เอาเมือให้เด้มื้อนี้ แล่นเมือเด้อ
ทุกเลย หาความยาก เดินคอแล้วป่ะ
อยู่บ่อยู่ก็
คิดตอนนี้ทุกเลย ทุก
ต้องขันดอก
โอ้ยลืม มุนหรอติยังอินเดีย จังหวัด รถนี้ก็
เอ้า อาจารย์รถฟอร์ดเพิ่นสิสตาร์ทแล้วครับบัดนี้ แล้ว เสียงบ่คืออะไรครับ บ่ได้ซ่อมดอกคันแนวนี้ เอ้า
ยังมือแล้วผมท้องก็ติดงานอยู่
<laughs>
ไม่อยากซ่อม
บ่อยากซ่อมติ เมื่อยเลย
กดแชร์ไปเลย
โอ้ย แฮงบ่คือแฮงว่ะ โอ้ บ่ได้ซ่อมดอกครับ เอ้า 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 อ๋อ ไฟเบิดอีกแล้ว
ไฟเบิดอีกแล้ว
ตัว มันอ่อนบ่
ตายมันอยู่ไหน
คือบ่เอา
หอนน้ำมันกล่อง
หัว อย่าทุบเด้ อย่าทุบเด้ มันบ่แม่น ไฟมันอ่อนแล้ว ยังว่าเอาอันนี้มาคีบหม้อเลย แนวสาด ปลั๊กไฟถึงอยู่
สาดแล้วก็สตาร์ทเลย ติดบ่
มันก็สาดไฟ มันก็สิ ไฟมันก็สิแฮงตั๊ว ไฟมันบ่ถึง โอ้ย
เอาหม้อมันก็ปลั๊กสามตา
ใส่อย่างเดียว
บอลนะ
สตาร์ทแป๊บทางแล้วบ่ต้องดับ
ไอ้บอลนะยังบอก
น้ำมันมีอยู่บ่ เต็มมาดิ
ไฟมันอ่อน
บอล
เอาหม้อชาร์จอยู่ในหั้นนั่นก็มันปลั๊กสามตา
ระดับสั่งการครับ ลูกพี่บ่ต้องเฮ็ดหยัง ใส่ลูกน้องเดินอย่างเดียว มื้อใดลูกน้องจะหายแล้วครับ สิกำปั้นใส่เฒ่า <laughs> รถบ่ติดครับ สงสัยบ่อยากไปซ่อมกุยข้าวปุ้นครับผม
บอลหมอชาร์จอยู่นี่บ่มีเลย
เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย หมอชาร์จ
หมอชาร์จ
ลูกน้องก็ได้ เพิ่นว่างบ 3,000 ครับว่าซั่น ซ่อม แจ๋วว่าซั่น หม่องอื่นว่าจักบาทก็หม่องอื่น <laughs> หมื่นกว่าบาทบ่ครับ หรือ 10,000 บ่หม่องอื่น ว่ากุสุปุ่นเพิ่นว่า 3,000 ครับ พร้อมค่าช่างว่าซั่น เฮ็ดดี จังบักสัง โอ้ย ว่าสิได้ถ่ายรถ เอารถขึ้นรถก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้า EP หน้าครับ คลิปนี้ให้เพิ่นบูรณะรถเพิ่นก่อนครับ ปลั๊ก เอาปลั๊กไฟมานำกล้อง ฮะ ช่างใหญ่ ช่างรถฟอร์ดเพิ่นกำลังวิจัยอยู่ครับ ผมบอกว่าเอาแนวมาชาร์จตั้งแต่ทีแรก สตาร์ทไว้นำเลย กะบ่เชื่อผม วางไว้ตารางติ
บ่มีหยังบ่
หยัง
สวิตช์ซิง
มีอยู่เนี่ย เดี๋ยวลบไปเอาให้อยู่ เออ
น้องว่า
มันน้องว่าพุ้นแหละ น้องว่าน้องแวงพุ้นแหละ
ชาร์จไว้เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะ
ชาร์จก็สิสตาร์ทตั๊ว
มันสิติดอยู่
ติดกันมีไฟ
ปลั๊กมันใส่ได้อยู่บ่ปลั๊ก
ไม่อยากชาร์จนี่
คันรถบ่ตายก็สิติดตั๊ว ครูบาเอ้ย
เอา
ติดอยู่บ่ล่ะ มาพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นชาร์จแบตจักคราวก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับ
เอามันชาร์จอะไร